เออศิษย์พี่
ฮะ
ทำไมขอของท่านถึง
เออเออ
ฮะเป็นอะไรเอาเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ย
เออ ขอข้า ขอขอข้า ขอข้าเป็นอะไร ทำไมที่ได้แสบๆร้อนๆโดนพิษแล้วเหรอ
คนนี้เหรอเนี่ย อ้าว เฮ้ย เวรละ
อาจารย์ช่วยข้าด้วย
ชิวหลาน
อาจารย์
อาวาสวารี
ศิษย์พี่
ระหว่างทางมาราบรื่นดีไหม
มีคนดักปล้นตัวเก๋อปินแต่เสียดายจับไว้ไม่ได้
แต่ว่าเราพาพวกเกิงปินมาด้วย
นี่เป็นจอมยุทธน้อยต้องป๋อสุยอิงไม่ใช่เหรอ
ระหว่างทางเกิดปินหนีไปดีที่เสวยอิงช่วยสกัดไว้ได้
อัศวินวายุพูดเช่นนั้นไม่ได้นะ ท่านมีอยู่ในเหตุการณ์ตกลงเข้ามาสกัดไว้หรือมีเจตนาอื่น ไม่แน่ว่าเขาอาจช่วยคนชุดดำก็ได้
ศิษย์พี่ซิรานก่อนที่ทุกอย่างจะชัดเจนจะพูดส่งเดชไม่ได้เสวี่ยอิงเขาไม่ใช่คนเช่นนั้น
ข้าฝีมือยังด้อยนัก ทำให้เขาหนีไป อัศวินวายุข้า
ขอแค่เจ้าสอบผ่าน ก็เข้าสำนักลมหวนได้
ข้าจะเตรียมตัวอย่างดีแน่นอน
ความสัมพันธ์ของเขากับเกิดปินยังไม่ชัดเจนลักษณะน่าสงสัยมีจุดน่าสงสัยจะรับเขาเข้าสำนักลมหวนขอให้อัศวินวายุไตร่ตรอง
หากเสวี่ยอิงเป็นพวกเก๋อปินจะสังหารเก๋อปินเลยก็ได้ไม่เห็นจะต้องส่งเก๋อปินกลับมานี่
เหตุใดศิษย์พี่ถึงกล่าวโทษข้านัก
ข้า แล้วเหตุใดคนชุดดำต้องชิงตัวเกิดปินโชคดีที่เราร่วมมือกันต่อสู้ล้มแผนชั่วสำเร็จแต่ว่าเจ้าไล่ตามชุดดำนั่นไปสุดท้ายปล่อยเขาหนีไปได้ถ้าไม่ใช่พวกเดียวกันแล้วจะเป็นอะไร
ได้ หากข้าเป็นพวกเดียวกับเขา ข้าอยู่ที่นี่ไปไหนไม่ได้งั้นต้องรบกวนเจ้าหาหลักฐานเรื่องนี้มาด้วย เรื่องมนุษย์มารทำให้เห็น ว่าที่เจออยู่ไม่ใช่แค่สมาคมจอมมารแต่มีหนอนบ่อนไส้ด้วย เมื่อครู่ที่เดินทางข้าคิดว่าเหตุใดถึงเสี่ยงขังเกิดปิน ล่อมนุษย์มารก็เรื่องหนึ่งหาหนอนบ่อนไส้ก็สำคัญ
เจ้าหนุ่มน้อยผู้นี้ช่างฉลาดนัก สำหรับเรื่องนี้เจ้าคิดเห็นยังไง
ข้าว่าหนอนบ่อนไส้ที่แฝงอยู่น่ากลัวกว่ามนุษย์มารซะอีกต้องสืบหาโดยเร็วไม่งั้นอาจเกิดเรื่องร้ายกว่าที่คิด สหายผู้นี้สงสัยในตัวข้า งั้นลองคิดดูจะหาหนอนนั่นได้ยังไง
พูดซะใหญ่โต เจ้าก็หามาให้ข้าดูสิ
ต้องให้เจอหนอนบ่อนไส้ก่อน ข้าถึงจะบริสุทธิ์เหรอ
อาจารย์เขา
เจ้าว่าอาวาสวารีมีหนอนบ่อนไส้ต้องคิดให้ดีนะ
หรือท่านซือคงไม่ต้องการจะค้นหา ผู้ที่ขโมยศิลาห้วงสมุทรไป เช่นนั้นให้ข้าลองดู ข้อแรกเพื่อล้างข้อสงสัยในตัวข้าข้อสองเพื่อดึงหนอนในสำนักออกมา
อาวาสรารีของเราไปที่แบบใดให้เจ้ากำเริบได้เหรออาจารย์เขาบ้าไปแล้ว
หยุดเถอะ
ทุกคนคงยังไม่รู้ ตอนข้าเอาศิลาห้วงสมุทรมาจากเขาทำลายล้างได้เจอโอสถเทพขวดหนึ่ง ใครที่สัมผัสศิลาห้วงสมุทรแล้วมาสัมผัสผงยาในนี้ร่างกายจะติดพิษมาร ไม่ถึงหนึ่งชั่วยามร่างกายจะเน่าเปื่อยตายเพราะงั้นท่านซือคงจึงเรียกข้ามาเพื่อหาผู้ที่ขโมยศิลาห้วงสมุทรไป แต่ทุกคนวางใจได้ หากตัวเองไม่ได้ทำ ก็จะไม่เป็นอะไร เจ้ากลัวอะไร
เออข้าข้าไม่เคยแตะต้องศิลาข้ากล้าตรวจแต่เมื่อกี้ที่ท่านพูดน่ากลัวมากผงที่ทำให้พิษมารแทรกซึมได้เป็นไปได้ว่ามันมีพิษอยู่ในตัวแล้วมันคงไม่ถ่ายพิษให้ข้านะ
ไม่ต้องห่วง หากเจ้าไม่เคยทำก็ไม่มีอะไร
อ๋อได้ได้
คนผู้นี้ดูร้อนรนตั้งแต่แรก ต้องมีปัญหาแน่นอน
สร้างหลอกให้สับสน
ผงยาในขวดนี้คงเป็นตอนที่มารหลอมศิลาห้วงสมุทรได้คิดค้นขึ้นมา เพื่อจะแยกแยะของจริงของปลอม มาสิพี่ เขาเป็นเช่นนี้บอกไม่มีอะไรปิดบังมันแปลกไหนลองแย่ดูสิ เออศิษย์พี่
ฮะ
ทำไมของของท่านถึงเ
เออเออ
ฮะเป็นอะไรเอาเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ย
ขอข้า ขอขอข้า ขอข้าเป็นอะไร ทำไมถึงได้แสบๆร้อนๆโดนพิษแล้วเหรอ
คนนี้เหรอเนี่ย อ้าว เฮ้ย เวรละ
อาจารย์ช่วยข้าด้วย
ซิวหลาน
อาจารย์
อืม
เป็นเจ้านี่เอง
กลัวซะแล้วอ่ะ
บอกมาใครอยู่เบื้องหลังเจ้า
ข้า
อ๋อ
ข้า
ไม่เกี่ยวกับข้านะ
ไม่น่าเลย
เอ้ยเอ้ยเอา
เอา
ตายเลยนั่นน่ะ
เอาเฮ้ย
สารภาพบาปไปแล้ว
อุ๊ย ตายในดาบเดียว
เจ้ามีอะไรจะพูดไหมหรือจะฆ่าตัวตาย
เอาเอา
ไม่
มู่หวีแม้แต่เจ้าก็
อาจารย์โปรดช้าก่อนเผ่ามารลงคำสาปไว้ไม่ให้พูดหากเขาพูดชื่อผู้อยู่เบื้องหลัง ทวารทั้งเจ็ดจะเน่าเปื่อยตายจำเป็นต้องฆ่าตัวตายข้าไม่เคยคิดที่จะขโมยศิลาห้วงสมุทรยิ่งไม่อาจกล้าสมคบกับเผ่ามาร เพียงแต่ สิวหลานกับข้าเป็นดังพี่น้อง ข้าเพียงรู้ว่าที่เขาทำงานให้เผ่ามารเพราะมันเลี้ยงไม่ได้จริงๆเพราะงั้นข้าจะช่วยเขาปิดบังตัวตนไม่ได้บอกอาจารย์แล้วก่อเรื่องหายนะข้าทำผิดไปแล้วอย่าได้เอาความข้าเลย ช่วยข้าด้วยเถอะให้ยาถอนพิษข้าด้วย
ยาถอนพิษเหรอง่ายนิดเดียว มันก็แค่ผงพริกเท่านั้น อยากถอนพิษเจ้าก็ไปล้างน้ำก็หายแล้ว
อะไรนะ
นะ โดนหลอกซะงั้น
ใครก็ได้
ครับ
พาตัวไปขังในคุกเหมัน
ครับ
อาจารย์
ไปเหมัน
ไป
แล้วค่อยไปคิมหัน
ไป
ไม่คิดว่าอาวาสวารีจะมีหนอนบ่อนไส้จริงๆ ศิษย์พี่มู่อีรู้แต่ก็ไม่ยอมปริปากแต่ว่าบัดนี้ คงยากจะมีคนเชื่อใจเขาอีก แล้วอีกอย่าง ศิษย์พี่ซิวหรานก็ชิงฆ่าตัวตาย อาจารย์ขังมู่อีไว้ในคุกเหมัน ผู้ที่ถูกขังคุกเหมันไม่เคยมีใครรอดออกมาได้
ใช่ว่าอยากให้ตายจริงๆเพียงแต่เรื่องนี้ทำให้สำนักขายหน้านัก ต้องหาความจริงของแผนเบื้องหลังให้กระจ่างก่อน ถึงจะสรุปได้
ส่งเกิดปินมาคุมขังก็เพื่อจับคนของเผ่ามาร ตรวจสอบแผนมนุษย์มารให้แน่ใจว่าทำเพื่ออะไร ตอนนี้คนยังจับไม่ได้ศิษย์พี่ซิวหรานก็ตายแล้วเบาะแสเผ่ามารหายไปอีก
ก็ไม่แน่หรอก
เจ้ามาได้ยังไง
แม่นางอุ๋ยข้ามีวิธีดีๆแล้ว
ลองว่ามาสิ